มาม่ากันอีกไหม
เยอะครับ
เออถ้าถ้าถ้าไม่มีแสดงว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมเฮ้ยเคยแอบดูเห็น
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
แฟนคุณนายโพธิ Channel
ขออนุญาตนะคะ
หนูว่าจะตั้งกล้องไปถ่าย
ทำอะไรครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะวันนี้เรามาดูนะคะว่าอาหารมื้อเช้าของเราเป็นอะไรคะค่ะเพราะว่า
ไม่กำลังเปิดเมื่อกี้นะสวัสดีครับคุณมาอยู่
น้องน้องนะคะแฟนน้องนายโพธิ Channel นะคะเนี่ยค่ะร้านสกรีนเสื้อนะคะ
หมานอนท่าคนเออ เวลาคนนอนท่าหมา
ได้ทำกับข้าวให้ เอฟ ซี เอ้ยให้ยูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะตรงนี้แบบ
เออ นั่นไง นั่นไงนั่นไงบุกท้ายครัว
ที่ศูนย์รวมนะคะ เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ทำหยังครับคุณแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ
เออ อยู่กันมาตั้งนานนี่ชื่ออะไร
ทำแกงเปิดค่ะชื่อออสค่ะ
ผมลืมชื่อจริงๆ ชื่อน้องออส
จ้า
ออสนี่แปลว่าไม่เนาะ
จ้า
ออสออสเลยเหรอ ใช่ไหม
แปลว่าเขียด แปลว่า
จริงเหรอออสแปล
แปลว่ากบ แปลว่าลูกกบ
แปลว่า
ลูกเขียด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ๋อ ลูกออสอ๋อ ออสคือออสตัวนั้น
จ้า
นี่นะคะเราก็มาดูนะคะนี่น้องเขากำลังแกงเปรอะให้พวกเราได้ทานนะคะ
นี่คือมันเป็นเห็ดอะไร อ๋อ ที่บอกว่า
ค่ะอาหารมื้อเช้าในวันนี้เลยค่ะ
เอ่ออะไรนะเป็นนางพยาบาลหนูเรียนมานั่นเหรอ
กำลังเดินมา
นี่ค่ะ
ก็บอกว่าหูหนูหูหนูเลยนะอ๋อ
ค่ะใครจะกินน้ำมะพร้าวต้องทำใจหน่อย
เพราะมันหา มาจากตรงนี้เอง
ค่ะ
อันนี้มันเข้าใช่ไหมไข่กับหน่อไม้ไข่ได้ไหม
เนี่ยทาน
ค่ะ ใส่ได้ค่ะ อร่อย
ตอนนี้กำลังก็เรียกเปลือก
ค่ะ แกงเปิดแกงเลอะเทอะค่ะ
เกียงเปลือกเลยเป็นอาหารอีสาน
เปิดดูเลยในหม้อ
เนี่ยน้องเขา
จ้า
แล้วจริงๆคุณออสนี่จริงๆเป็นคนอะไรนะ
กำลังประกอบอาหารปรุงอาหารให้พวกเราได้ทานนะคะ
เรามาดูนะคะว่าวิธีการทำงานของ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าก็อยู่เมาะเมาะแม่แม่นะคะเรายังไม่ได้ทานข้าวกัน
เป็น เป็นเป็นโซ่ใช่ป่ะ เป็นโซ่นี่คือคือกินแนวอีสานเหมือนกัน
ทานข้าวเสร็จก็จะออกไปทำงานกันนะคะ
แต่ไม่ใช่เขมรใช่ไหมโซ่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือกินแนวอีสานเลยอ๋อ
จ้า
มากินด้วยกันถ้าเป็นภาษาโซ่จะจะพูดว่า
ค่ะดูบรรยากาศยามเช้านะคะ
เกี่ยววะญานึ
แกวะยะเนอะ
อืม
อ๋อมันก็ความหมายเปลี่ยนไปเลยนะ
เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนมากเลย
แกงอวายะเนอะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอ้โห ฟังไม่ คือคือเราแกะคำไม่ได้เลยอะแงะแงะ
เกี่ยววะญานึ
แจะวะยาเมะอ๋อไอที่แจ๊ะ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 นี่แปลว่ากินนี่เองอ๋
แปลว่ากินแปลว่ากิน
อ๋
แปลว่ากิน
อ
อเนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาษาที่เราได้เรียนรู้ใหม่ของวันนี้ฮะ
ค่ะเกี่ยว
ค่ะ
ถ้าเป็น
วะ
แจวะ
ญานึ
ยะเนอะนะครับไปเอาคำพูดดีมาจากไหน
โอ้เดี๋ยวผมต้องทำคลิป
รู้ไหมครับว่าว่าว่า
สอนภาษาโซ่วันละคำแล้วล่ะ
เนี่ยค่ะ
ว่าภาษาโซ่นี่คนโซ่นี่มีเยอะไหมใน
นี่คือภาษา
มีเยอะค่
เมืองไทย
โซ่นะคะ
ะ
ประมาณโดยประมาณกี่แสน
คล้ายๆกับภาษาสวยนะคะ
โอ้ยมีหลาย
ก็ทางบุรีรัมย์ก็คล้ายๆภาษา
เป็นล้านเลยเหรอ
อ่า
ส่วน
อ้าวผมเพิ่งรู้
นะคะ
ดงหลวงก็มีนะ
นะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อะไรนะ
ดงหลวงนี่ก็มี
ดงหลวงนี่ก็มี
อืม
อืม
มีภูไทยมีดงหลวง
อ๋อมีโซ่นี่คือ
อืม มีโซ่
โอ้มีโซ่
ภาษาโซ่นะคะเรา
จ้า
มีโอ้แต่ว่าเขากินอาหารอีสานนะครับเป็น
คล้ายๆภาษาสวยนะคะคล้ายๆกัน
ยะเลอะยะเนอะยะเนอะเหรอ
นะคะ อวะ อวะยะ
ยาวะยาเนอะ
ยะเนอะกินกินด้วยนะกินข้าวเช้านะอะไร
อวะ อวะยะเนอะ
เออ
ค่ะ
ประมาณนี้
สวัสดีครับวันนี้
อวะยะ
โอ้เดี๋ยว
ก็
เนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาอีกหนึ่งภาษา
อ
เอ่อืช่วย
มค่ะค่ะค่ะ
เออบองบองบอง
ช่วยติดตามช่องเฟื่องบุญชู
สวัสดีตอนเช้า
อ่าสวัสดีแมวบางปูนบางชันชัยกรุบกรุบเคลียเนอ
Channel เลยนะครับ วันนี้หมอหนุ่ม
เอ
ร์ว้า
อ แล้วมากินข้าวด้วยกันในภาษาเขมร
โมหบายพอหบาย
มาแล้วครับ
โมมอโฮบาย
หบาย หบายคือพูดเพราะ
ทานข้าวแปลว่า
อ่าถ้า
ทานข้าว
โหหบายก็เหมือนอาทานถ้าโมซีบาย
วันนี้ก็
โมซีบายมึงมากินข้าวกับกูเลย
โมซีบายก็มากินข้าว
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ภาษาพ่อคุณพ่อคุณ
อ๋อละหาพ่อขุนนะครับ
ครับผม
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าหนึ่งเฟื่องบุญชูก็จะถึง
นี่ก็เป็นตอนเช้านะแล้วแล้วโฮบายเหนือ
อ่าหบายเนอร์ก็
พันนะครับเหลืออีก
มา
มากินข้าว
ประมาณ
กินข้าวนะเอ
น้ำกันมากินข้าวน้ำกันนะ
อเออ นี่นี่นี่
เนี่ยค่ะเช้าวันละภาษานะคะเช้าเช้าภาษาเดียวนะ
จับกระดิ่ง ครับ หาใหญ่ของเรานะครับ
ขายครับ
คะ
ก็ อยากจะฝาก
เอา
โอ้โหพี่กินมะพร้าวแต่เช้าเลยนะครับ
ช่องเฟื่องบุญชู
มะพร้าวมะพร้าวเป็นลูกเลยนะครับ
ต้องกินตอนเย็นๆนะคุณพี่นะ
เอามะพร้าวปั่นหรือว่า
มีปัญหา
ไปแกล้งแกล้ง
กว่า
กับ
คุณพี่นะ
จะทำนะ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
กว่าจะทำอยู่แต่เช้าอ่ะ
ไม่กินกินเช้าก่อนแล้วเย็นอีกลูกหนึ่งอ่า
ขอบคุณเอฟ ซี
มันต้องอย่างงี้โอ้โห
นะครับ
โอ้
อันนี้มาจากไหนครับคุณพี่ครับ
ผมอะสงสารช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ
อ๋อมาจาก มาจากสกลนครอ๋อ
โอ้ค่ะ
คือมาด่วนคือที่นี่กินมะพร้าวที่นี่แล้วกินแล้วจะปังไง
ไม่ถึงพันนาทีไลฟ์สดก็ไม่ได้ครับอยู่ด้านหลังหมวกแดงครับช่วยกันดันให้แกหน่อยนะครับเพราะแก
มาจากสกลเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีตอนเช้าด้วย
อายุมาก
ค่ะ
นะครับ
งานเยอะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของกินก่อนนะเราหลอกช่องอื่นออกไปแล้วเราจะ
นะครับก็ช่วยดันนะครับ ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลครับจะถึงพันแล้วครับอยู่อีกประมาณ
นั่งรอแป๊บนึงนะพี่
ตอนนี้กำลังวีเลย
เก้าคนห้าคนเนี่ยครับขอบพระคุณครับทุกท่านเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับผมสวัสดีเท่ครับช่วยดัน
ยังไงก็ช่วยด้วยนะคะ วันนี้จะได้ทานเนื้อย่างกันนะค
เฟื่องบุญชูชาแนลครับ
เอาผมนึกว่ากิน
วันนี้เฟื่องบุญชูชาแนลจะเลี้ยงหนูย่างถ้าถึง
ะ ค่ะ
ล้อเล่นนะครับ
พันนะครับช่วยหน่อยนะครับ
อันนี้อันนี้เราล้อเล่นนะคุณไอติโซ่มันด่าผมไม่ได้เด้อ
เหลืออีกประมาณ ไม่เกินเก้าคนนะครับขอบพระคุณครับ
ผม หยอกล้อกัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับนี่เฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ
สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะค
และนี่เขาใส่หมูด้วยไห
ครับ
ะ
มหรือ
นี่รู้ครับ
ใส่
ใส่ไก่
ค่ะ
ค่ะใส่หมู
ก็ช่วยกันดันๆนะครับ
เอาไปใส่หมูนะครับเป็นแกงหน่อ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ไม้ใส่
ค่ะ
ครับ
หมูเป็นแกงเปิดมี
ค่ะ
เหลืออีก
อะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่กี่
ข่าตะไคร้
ขอขอบคุณทุก
คนครับ
ใบมะกรูดครบ
ท่านนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
มีพริก มี
เฟื่องบุญชูชาแนลก็จะถึงระดับ
น้ำย่านาง
มีน้ำยานาง
พันวันนี้แล้วครับอีกประมาณห้าคนนะครับ
มีน้ำปลาร้า
มีน้ำมันยานางนี่ตำเองหรือว่าซื้อมาเป็นถุง
ขอบพระคุณนะครับ นี่ครับ
ตำเองทำเอง
หมอหนุ่มหักกระดูก
โอ้โหไม่
จี้เอง
ครับวันนี้ก็
แสดงว่ามันเงามาจากอะไรน้ำ น้ำหมู
หมู ไง
อืม มันมาจากหมู นี่อร่อย
เนี่ยนะคะ กับข้าวที่น้องเขาทำเมื่อเช้านี้นะคะมาทานด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันค่ะ
เราพยายามกินกับเยอะๆครับเพราะกับเยอะมากครับ
นี่นะคะ
อือหือ อืม
เร็ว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 
อือหือ
นี่ค่ะ อันนี้แกงเปลือกเนาะ
อืม
จ้า
อันนี้ล่ะ
อันนี้แกงอะไรอ่ะพี่แกงประยุกต์
แกง ปลาดุกข้าวคั่ว
อืมอืมปลาทูเค็มด้วยค่ะ หมูทอดด้วย
อืมอร่อย
อืม อร่อย
ค่ะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
อือหือ
ร้านน้องในโพธิชาแนลนะคะ ได้ทำกับข้าวให้เราได้ทานกั้นนะคะ
โอ คนนี้กินข้าวกล้อง
ค่ะมานะคะ
อ๋อนึกว่ากิน
มาทานข้าวกล้องกันนะค
ไรเบอรี่ไรเบอ
ข้าวแดง
ะ
รี่
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่ไรเบอรี่ค่ะ ตุ้มตามไม่กินข้าวเหรอ
อืม
อ๋อ
มาสักจาน
ไหนดูสิ
มามากินข้าวกินข้าว
กับอะไรอร่อย
มามา
โอ้โหเนี่ย
ไปดิ
เนี่ยนะคะ
เอาเร็วเร็วมา
ผมคิดข้าวเหนียว
นี่แกงปลาดุก
มามา นุบายยมหนู
นี่ข้าวเหนียวก็มี
อันนี้อันนี้ไม่เคยทำ
มาเร็วเร็ว
พี่ยาเขาห่อข้าว
กินใช่ไหม
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เหนียวมาให้
อันไหนคะ
แกงแบบเนี้ย
ทำเหมือนกัน
ผมตามกินข้าวกัน
เอาไม่เป็นสูตรเดียวกันเหรอ
ที่บ้านก็ทำกันนี่นี่มานั่งนี่
อืม
ผมเห็น
อุ้ย เจอแมลงวันตัวเบ้อ
เห็นเห็นพริกแล้วถึงอยากร่วมวง
เออคนชอบกินพริกเนาะ
ใช่ใช่พริกอร่อย
ชิงงันชิงงัน
ที
ชิงจังงัน
่พี่ออสก็